อ่ะตี้เตรียมตัวกด เออ นับบอกดอกบอกนางแบบด้วย นับ หนูนับ หนึ่ง สอง สาม กด โอเค เอาพี่แม่มากด
ตรงไหน
อันเดิม
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ กดเลยกดอีก กดให้มันขึ้นเลย นิดเดียว กดได้เลย กดให้มันขึ้นนะหนูยังไม่เห็นมันขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวพ่อบอลบอกหยุดก็หยุด หยุด โอเค อ่ะ ใครจะถือ
ไอ้ติ๊กพ่อหนูขอเป็นแม่แม่มดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆ เพราะมันถ่ายอยู่
เรื่องมาแล้ว
นิ่ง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 มาละ
เอ็มมาแล้ว
เด็กเฉยๆ
เดี๋ยวมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดให้มันเห็นก่อน
เห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้ว
โอเค กด